เบสท์ คำสิงห์โพสต์ครั้งแรกขอบคุณผู้ชายสองคนหลังเจอดราม่าเรื่องพ่อ จากประเด็นดราม่าร้อนๆเรื่องพ่อสมรักคำสิงห์ที่เกิดขึ้นจนหลายคนต่างส่งกำลังใจให้กับดาราสาวเบสรักวนีคำสิงห์กันจำนวนมาก ล่าสุดเบสได้เคลื่อนไหวผ่านโซเชียลแล้ว หลังเกิดดราม่าโดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพคู่กับสองหนุ่ม คือแพทริก SPD กับคิวเทโอป้ารวมไปถึงแฟนคลับที่มาส่งกำลังใจให้ในงานอีเวนต์พร้อมแคปชั่นว่าขอบคุณสองหนุ่มมากๆเลยนะที่มาให้กำลังใจ อีกคนรอหลังเวที อีกคนรอในรถ ดีใจมากๆเลยที่มาหากัน ขอบคุณแฟนคลับ @เบสคำสิงห์ .family #แม่แม่เบสคำสิงห์ @patrickbase.fc ขอบคุณทั้ง3ด้อมที่ให้กำลังใจ ทั้งที่เดินทางมาและในออนไลน์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ของทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ให้กำลังใจเบส ขอบคุณมากๆค่ะ